หันไปติล่ะ
อันสิกลับ ย่างกลับมา
เอานี่ เอา 20 บาท เอา
บ่ดอก บ่ได้ ที่หาได้บ่ดอก
มันสิย่างกลับก็มา
มาติล่ะ มาเอา ย่างมา
นี่มันน่ะบ่เอาดอกนี้
ย่างมาเอา
ระวังล้มแนมแน่
ย่างมาเอาไป
นี่เพิ่นน่ะ นี่
บ่ได้เงินกู้แบบนี้ละ
เอิ้นมาย่างไปมีฮี
ไป
เมื่อยแฮงเลย แล้วเจ้าสิจับบันไดบัดนี้
ไป
จับบันไดแล้วเจ้าบัดนี้ หลับแล้วว่าย้านแล้ว เขาเฮ็ดเส้นเพิ่น พักผ่อนก็บ่ได้ ล้มเขาก็บ่ให้เอาขึ้น
ล้มโลด มันล้มโลด อ้า ลุก แข็งคือหินนี่ มา ย่างมาไหม
เขาคือฝึกโหดแท้เนาะ สิว่ามื้อนี้เขาคือฝึกโหดแต่ว่า <laughs> ปัดมือ
ย่างมา ย่างมา ย่างมา
ย่างแล้วลูก เดี๋ยวเมื่อยไปกินข้าว แม่อาบน้ำให้ ย่างจ๊ะ จ๊ะ ส่งโตดีๆ
โอ้ โอ้
เบิดทาน
คานเลย บาดนี้คานเลย
เบิดทานแล้ว
เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว มา
มา
เมื่อยเว้ย
เมื่อยแล้ว เมื่อย
ใช้พลังงาน
มา เออ ให้จับลูกซื่อๆ มา ย่างเข้ามาบ้านเร็วๆ ออกกำลังกาย เก่ง เก่ง เร็วๆ
เร็ว เมื่อย
ตายบ่กู
ก็ฝึกโหดแต่ว่ามื้อนี้สิว่ากูเทื่อ
นี่ นี่ ย่างมาจับอันนี้ นี่ นี่ เออ นี่นะ
ไปละ ดากดำปื้อๆ ไปละ
บ้านเห็นมันอ้อม ไป ไปใส่กับไป ห่วย ว่ามานี่เร็ว
ๆ มาพี้ลูก มาพี้เร็ว อุ้ย เย็นดี ฝนสิตกบ่ กบอยู่ไส ไปตามอันนี้ใช่บ่
เนี่ย ตัวเดา ตัวเดา ไปบักเขียบนั่น ตัวเดา เออ ตัวเดา ไปบักเขียบนั่น ตัวเดาโลด
เฮ็ดหยัง อ้าย เฮ็ดหยัง เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ ฮะ ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນດີໆ ລຸກຂຶ້ນ. ແນ່ ມັນປິວໄປກ່ອນແລ້ວ. ນານາ ບາຍບາຍ ນານາ ບາຍບາຍ. ກິນບໍ່ໄດ້ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍກ່ອນ ບາຍບາຍ. ເອົາແລ້ວບາດນີ້ ເກັບກິນເບິດແລ້ວບາດ. ອ້າຍ ອີຫອຍ ກິນໄປເລື້ອຍໆ ລູກ ມັນສົກກະປົກ. ໄປລູກ ລຸກ ຍຸງຕອດບໍ່ນີ້? ໄປລູກ ໄປ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ບໍ່ ຍຸງ ຍຸງ ຍຸງມາແລ້ວ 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 ຍຸງມາແລ້ວ. ບາຍບາຍດີໆ ໄປລະ.